ครับในช่วงนี้นะครับ บ่าวลินนะครับบ่าวลินพร้อมด้วยแม่สีแพรนะครับ หมูปิ้ง
คือบ่จุดสั่ง
เป็นผลิตภัณฑ์หมูปิ้งแม่สีแพร
คือบ่จุดทีนี้ บ่คือ
ท่านจะมอบเงินสนับสนุน
อันมา โอ้
500 บาทนะครับ ให้กับท่านนายกแสวงนะครับ เป็นผู้รับ ถ่ายรูปด้วยนะครับ และก็ท่านยังเป็นผู้ แต่งเพลงนะครับหนึ่งเดียวในโลกนะครับ
ง่ายจ้ะระวังลมเด้อ ไปเขาง่าใหม่ไกลๆจะไปน้ำผมกับน้ำดังตอนที่หลังแต่ว่าระวังลมเบิ่งไล่ไว้ไปไล่นี่
ที่กำลังก้องกระหึ่มอยู่ในขณะนี้ เดี๋ยวสักครู่จะได้ฟังนะครับ ก่อนบั้งไฟขึ้น ท่านก็จะมอบสนับสนุนให้กับงานประเพณี บุญบั้งไฟตะไลล้านประจำปี 2566 อีก 500 บาทครับ หาทุนเดียว
ไปที่
ที่มีชื่อว่า เทพดาวเหนือนะครับ หน่อย ขึ้นเอา ขนาดมะม่วงก็ยังแจกได้ผู้หญิงกินก่อน แค่มันงุ่มบ่วิทย์มาเอิ้นเสียใส่ฝ่ามือไปงุ่มซอย ครับตอนนี้ พร้อมที่จะทำการจุดแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็ ที่นั่ง เสียบๆนะครับ นั่งติดติดดินก็ลุกขึ้นด้วยนะครับ ลุกขึ้นด้วย เราชมบั้งไฟนั้นอย่า ไปนั่งเพลินนะครับ อย่านั่งเพลิน เราต้องมีความพร้อมในการชม สำหรับหัวหน้าทีมจัดทำบั้งไฟบั้งนี้นะครับ มาจากเชียงรายอำเภอแม่สาย ครับมาแล้วครับน้ำปลา พื้นเมืองรากจาน พี่น้องมา ขอบคุณครับ หมุนได้ที่แล้วรีบวิ่งเข้าบังเกอร์ครับ
เย่เนี่ยเร็วเย่เอาจัด เย่ โอ้ได้การเนี่ย
ดูบั้งไฟนะครับดูทุกคนนะครับดูบั้งไฟ
ไป ไป ยังไม่หมดกลางไม่หมด
ไม่ต้องดูก้นเพื่อนนะครับที่อยู่ด้านหน้าดูบั้งไฟนะครับตอนนี้ ผู้ใดอยาก เอาแงนดูบั้งไฟนะครับล่ม
กลาง
ไม่กลางนะครับ แงนดูบั้งไฟแล้วค่อยๆค่อยๆขยับหนีนะครับแงนดูบั้งไฟนะครับล่มไม่กลางแงนดูบั้งไฟทุกคน
เออ
ล่มออก
โอ้ยเราตกใจเบิดข่อยกำลังเหี่ยวยันมูก้มลง
สุดยอดสุดยอด ข่อยกำลังเงี้ยวที่แตกประกลางโจ้งร่มกระได